สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ พม.รับมอบผ้าห่มผ้าขนหนูจากธอส.เร่งช่วยกลุ่มเปราะบางประชาชนประสบภัยในศูนย์พักพิงทั่วประเทศค่ะ วันที่ 18 ธันวาคม 2568 นายกันตพงษ์รังสีสว่าง ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานในพิธีรับมอบผ้าห่มจำนวน 1,000 ผืน และผ้าขนหนูจำนวน 300 ผืน รวมมูลค่า 346,500 บาท จากธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.โดยนายกมลภพวีรพละ กรรมการผู้จัดการ เพื่อให้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ส่งต่อไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวทั่วประเทศ สำหรับการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางและประชาชนที่ประสบภัย โดยมีคณะผู้บริหารกระทรวงพม.เข้าร่วม ณ บริเวณโถงชั้นหนึ่ง อาคารกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นายกันตพงศ์ได้กล่าวว่า ขณะนี้ประชาชนในหลายพื้นที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติต่างๆ และต้องอพยพออกจากบ้านเรือน มาอาศัยอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราว เพื่อความปลอดภัย ซึ่งกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.มีความห่วงใยพี่น้องกลุ่มเปราะบาง อาทิ เด็ก เยาวชน สตรี ผู้สูงอายุ คนพิการและผู้ด้อยโอกาส และประชาชนที่ได้รับผลกระทบ โดยทีมพม.ใกล้คุณ จังหวัดในพื้นที่ประสบภัย ได้เร่งลงพื้นที่ช่วยเหลือดูแลมาอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งบูรณาการความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายท้องถิ่น ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และอาสาสมัครในพื้นที่ เพื่อจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นสำหรับผู้ประสบภัยซึ่งกระทรวงพม.มีภารกิจสำคัญในการส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีสำหรับประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง อีกทั้งเสริมสร้างโอกาสและการคุ้มครองทางสังคมอย่างเท่าเทียม โดยบูรณาการความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ให้เข้ามามีส่วนร่วมและเป็นหุ้นส่วนในการพัฒนาสังคมอย่างเข้มแข็ง นายกันตพงศ์ได้กล่าวต่อไปว่า วันนี้กระทรวงพม.ได้รับความร่วมมือจากธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.เป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ สนับสนุนมอบผ้าห่มและผ้าขนหนู รวม 1,300 ผืน มูลค่า 346,500 บาท โดยกระทรวงพม.ขอยืนยันว่าจะนำสิ่งของบริจาคนี้ไปส่งต่อให้ถึงมือกลุ่มเปราะบาง และประชาชนที่ประสบความเดือดร้อน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในโอกาสนี้ขอขอบคุณธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.สำหรับการช่วยเหลือและสนับสนุนผู้ประสบภัยครั้งนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องเพื่อร่วมกันสร้างสังคมแห่งการแบ่งปันต่อไป